สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ YouTube นะครับผมศาสตร์แนทก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะทุกคนทางเพจก็ได้นะครับทางเพจก็เป็นเพจศาสตร์แนทเช่นกันนะครับผมอ่ากดตามได้สองเส้นทางนะครับวันนี้ก็อยู่ในหมวดทีม เอ้ยในหมวดซิงเกิลอ่าเดี๋ยวเรา warm single สักตาก่อนนะครับแล้วค่อยไป ดูทีมเล่นกันนะทุกคน ไหวหรือเปล่า เหงาจังอ่ะ โอ้โหวอร์มไม่โดน แคบตัวทุกคน เหงาจังอ่ะ โหดูดิ ระเบิดไม่โดนว่ะทุกคน
Double kill.
เฮ้ยเปลี่ยนแม็กไม่ทันเหรอวะ เอาได้วะ น่าเจอตัวทุกคน ไหนแล้ววะ โอ้โหเหงาจังอะ เกิดอย่างนี้ เสียงหลุดอะน้อง อืม แสงเฉย แสงโอ้โห ได้ดีเลยทุกคน โอ้โหทุกคน เฮ้ยมึงชอบเล่นแสงกันจังวะเพื่อน เที่ยนี่ยังก็รู้เลยเนี่ยตัวเนี้ยคน กูจะบ้า ตายเหรอ โอ้โหใครแม่งได้ชอบเล่นแสงวะ
Double kill. Special point. Special point.
โอเค ครับผมก็ซิงเกิลเท่านี้นะทุกคนนะเดี๋ยวเราไปต่อในโหมดทีมกันไป let's go สวัสดีครับนะครับหลังจากที่เป็นเล่นซิงเกิลเมื่อกี้นะทุกคนแล้วก็ต่อกันในโหมดทีมเลยแล้วกันนะครับผมเป็นขอเป็นด่านโกดังนะทุกคนนะด่านโกดังนะครับแปดแปดว่าเดี๋ยวเรา on มาก่อนนะครับผมดูแดงก่อนเลย ขอเป็นฝ่าย
จงไปถึงจุดหลบหนีภายในเวลาที่กำหนด
บุกก่อนนะครับผม แสงมาเพื่อน มาดิครับโอ้ เป็นว่าเป็นว่า อืม เรียบร้อยครับผม
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
มาแล้วครับผมสองคิวแรกเอ้ยทำไมมันตายง่ายแท้วะตัวเนี้ยทุกคน ตัวหลังนะครับผมตายง่ายนะ ฟังเสียงอยู่นาย นี่แน่ เรียบร้อย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
อ้าวมาแล้วสี่คิวจำแจม <laughs> พกก็มา โอ้ชุดแรกหน้าตายนะบอกเลย อืม อยู่แดงอ่ะได้วินก่อนถือว่าได้เปรียบมากนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะไปได้เปรียบตอนอยู่เมืองอีกทีหนึ่งแต่ถ้าอยู่แดงเราได้วินเนี่ยไม่มีปัญหาครับผม เมืองเราก็จะเล่นง่ายขึ้น อะไรครับเนี่ย คน ที่ผมยิงอะไรวะ
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ขนาดไม่วอร์มซิงเกิลไปทีหนึ่งแล้วนะเนี่ยโอ้โหยิงเมื่อกี้โคตรงูเลย แม่งไม่วิ่งตามเป้าเลย ยิงเผื่อนะครับยิงเผื่อไปหน่อย เลยไม่โดนเลย อืมเกือบแตกกว่าทุกคน ฟรีอ๋อจบแล้ว
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
โอ้ มาว่ะ เอาเอา แม่ปลา โอ้นะทุกคน เรียบร้อย
ทีมของคุณพ่ายแพ้
คนละเม็ดเพื่อน <laughs> คนละเม็ดเข็ดทุกไม้ ต้องสั่งสอนอีกแล้วความเยอะเลยทุกคน อืม สวย ไม่หายสองเลย นี่หลังเพื่อนมาโอ้โหจบแล้วโทษว่าเพื่อน ยังไงวะทุกคน อยู่ไหนวะ เรียบร้อยเพราะว่านายเดินเสียงดังอ่ะนายก็ต้องมอบนะครับผมนายเดินเสียงดังอ่ะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เออเงินแม่งเสียระเบิดไปทุกคนแต่คนแม่งไม่ค่อยเข้ามาเลย ข้างผมแปดข้างเขาห้าดู โดนฟรีอีกแล้ว ในคอม เฮ้ยอย่าแอบดิว่าช่วยยิงหน่อย เอานอนด้วย เขานอนนะครับผม
ทีมของคุณพ่ายแพ้
เรียบร้อยเลยนี่ โชว์เพื่อนมึงปาเหี้ยอะไรของมึงกันเนี่ย เกิดวะ อยู่ไหนวะทุกคน ดูกล่องแน่นอนครับผม โดนโดน นี่นะนี่นะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เหี้ยมันบอกตัวไหนโง่จริงๆดูดิทุกคนมันวิ่งไปมันไม่ยิงอ่ะมันวิ่งไปให้เขายิงอ่ะ โอ้ยกู เว้ย เฮ้ยทุกคน มาแล้ว โอ้ มาไงวะ
ระเบิดไปแล้ว
น่ากลัวทุกคน เฮ้ยโอ้โหนอนอีกแล้ว
ทีมของคุณพ่ายแพ้
โอ้โหทุกคนมันนอนตลอดเลยตัวเนี้ยดูดิ โอ้โห อุตส่าห์จะเก็บห้าเก็บหมดทีมให้หน่อย สวยเพื่อน ทำเพื่อนล็อกไว้ ซากสองทุกคน
Special point. Double multi-kill.
เจอครับผม โอ้โห หมดว่ะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
โอ้ทุกคนครับผม ตอนนี้ก็ยี่สิบเจ็ดแล้วครับผม ยี่สิบเจ็ดสี่นะ ยิงแบบนี้ต้อง จี จี โอ้โห โหดจริงอ่ะเพื่อน แบ็คพิงค์ ว่าไงน้อง โอ้ ไม่ได้ฟรีแล้ว โถเพื่อนมึงตกใจเหรอ ลงน้ำเลย ดูดิทุกคนตกใจลงน้ำเลยครับผม หลังทุกคน โอ้โห ไม่ตายสองตัวเลย ทุกคนดูดิ โคตรซากเลย โอ้โห แต่ละโอ้ยเพื่อนกู โอ้โห ดูดิทุกคนต้องเอาอ่ะ นี่ยิงขนาดนั้นไม่ตาย โอ้โห ดูดิ ผมจะบ้า ยิงไม่ได้น้อยเลยทุกคน
Special point.
แม่งซากว่ะทุกคน ซากตาย โอ้ กองหนึ่ง นี่แน่ นี่แน่
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ซากหนึ่งทุกคน โอ้ตัว ฟรี สิบนัดว่ะทุกคน เรียบร้อย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
อืม เมื่อกี้ก็วอร์มมาแค่ซิงเกิลตาเดียวทุกคน รอดูนะครับไวมาไหม มีแหลมมาไหมแค่นั้นเอง รถรถเขียว อืม มีคนแฝงวะ ไปเอาหรือเปล่าแค่นั้นเองเฮ้ย ไม่เดินนะทุกคน โอ้โห อืมได้อยู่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  โอ้โหแพ้ว่ะ
ทีมของคุณพ่ายแพ้
เออทุกคนแพ้ ตัวเดียว เอามัน สไนด์ว่ะตัวท้ายแคบโอ้โหห้าหนึ่ง จะไปไหนได้เรียบร้อยครับผม
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
โอเคก็เก้าวินแล้วครับตอนนี้ก็สามสิบเจ็ดคิวนะครับผมสักสี่สิบคิวแล้วกันเนาะ ไหวหรือเปล่าถามใจดู ถอยมาถอยมาเพื่อนถอยหน่อย ไม่ถอยเลยเพื่อน โอ้โหไม่ทันจริงๆเลยคน
ทีมของคุณพ่ายแพ้
แค่ตัวเดียวแค่ตัวนี้แหละครับผมได้วัดอีกตัวหนึ่งนะเสียใจ อะไรครับผม สามสิบเก้าคิว
ขว้างระเบิดไปแล้ว
อืม อืมโทษทีว่าเพื่อนเม็ดเดียว
ขว้างระเบิดไปแล้ว
รอครับผมใกล้ตัว
คว้างระเบิดไปแล้ว
ตัวเดียว หน้าผมไม่มีครับ เรียบร้อย ก็
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
โอเคทุกคนก็ชนะไปนะครับผมสิบบินก็ยิงไปสี่สิบเอ็ดตัวนะครับผมอ่าคลิปนี้ลากันไปก่อนแล้วเจอคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ